สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจริญพานชาแนลนะคะ เราอยู่กับบริษัทเจริญพานรัตนสิน ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพเยี่ยม จังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเราไม่ได้มาขายรถนะคะ แต่ว่าเรามาเปรียบเทียบข้อดีของรถอีโคคาร์แต่ละคันนะคะ ว่ามีข้อดีอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนของรูปทรงสมรรถนะเครื่องยนต์ แล้วก็การใช้งานการใช้ประโยชน์ต่างๆของรถทั้งสองคันนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูในส่วนของภายนอกของสองคันนี้กันนะคะ ว่าชุดแต่งรอบคันมีอะไรบ้างนะคะ ทางด้านนี้นะคะ Toyota ยาริส รถปี สองพันสิบ เป็นรุ่นท็อปนะคะ แล้วก็พร้อมชุดแต่ง ที อาร์ ดี Sport นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของ ที อาร์ ดี นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ เป็นล้อกระทะธรรมดา แล้วก็พร้อมฝาครอบนะคะ จากศูนย์เช่นกันนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะ ตรงไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างไม่มีนะคะ แต่จะมีตรงแก้มข้างแทนนั่นเองค่ะรถสองคันนี้นะคะ มีรูปทรงคล้ายๆกัน แล้วก็เป็นรถ ห้า ประตูนะคะ แล้วก็สามารถบรรจุผู้โดยสารได้ทั้งหมด ห้า คนเช่นกันนะคะ แล้วก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เบาะหลังสามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่การเก็บของด้านหลังได้ด้วยนะคะสองคันนี้นะคะเหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับการขับขี่รถในเมืองมากกว่านะคะ เล็กกระทัดรัดคล่องตัวนะคะ เรามาดูในส่วนของออปชันภายในรถของสองคันนี้กันนะคะ ว่ามีข้อแตกต่างอะไรบ้างนะคะ มาดูคันนี้กันเลยค่ะ Toyota ยาริส นะคะ ออปชันภายในนะคะ ปุ่มปรับกระจกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ power สามก้าน แถมยังมี airbag มาให้ด้วยนะคะ สองคู่หน้า ระบบเครื่องเล่นเสียงนะคะคันนี้นะคะไม่มีที่เสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แต่ว่าใส่แผ่น ซี ดี ได้ฟังวิทยุได้นะคะ แล้วก็ระบบเกียร์นะคะเป็นออโต้นั่นเองค่ะ เบาะคันนี้นะคะเป็นชุดแต่งของ ที อาร์ ดี นะคะ เป็นทรงสปอร์ตสวยมากๆเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของออปชันภายในของ Suzuki Swift นะคะ รถปี สองพันสิบหก คันนี้กันนะคะ ด้านในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะเป็นเบาะธรรมดานะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะเป็น power สามก้านเช่นกัน แล้วก็มี airbag มาให้เช่นกันนะคะ สองคู่หน้า แล้วก็เครื่องเล่นเสียงนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ฟังเพลง สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์นะคะเป็นออโต้นะคะสองคันนี้นะคะมีความแตกต่างในเรื่องของเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุด จุดสอง จี แอล นั่นเองนะคะ ข้อแตกต่างเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ Toyota Yaris นะคะ คันนี้สามารถขับทางไกลได้นะคะ มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลนะคะ สบายๆเลยนะคะ แล้วก็อัตราเร่งจะดีกว่า แล้วก็แรงม้าจะดีกว่าขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่คันนี้นะคะก็สามารถวิ่งทางไกลได้เช่นกัน ความแตกต่างระหว่างแรงม้านะคะ แล้วก็กำลังสูงสุดก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์สองคันนี้นะคะะเครื่องนี้จะใหญ่กว่าเครื่องนี้นะคะ แน่นอนว่าการประหยัดน้ำมัน การกินน้ำมันจะแตกต่างกันนะคะ คันนี้นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ ประมาณได้ว่าระยะทางการกินน้ำมัน อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่เลือกไม่ได้ระหว่างยาริสกับสวิฟนะคะ สามารถมาทดลองขับได้นะคะ เรามีบริการให้ทดลองขับฟรีนะคะ ที่เต็นท์รถเจริญพานรัตนสินสาขาอุดรธานีนั่นเองค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักมาได้ที่เพจ Facebook นะคะ รถยนต์มือสองเจริญพานรัตนสินหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอท ซี พี อาร์ เอส ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนทหารอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี บริษัทเราจะตั้งอยู่ที่ตรงข้ามกับศูนย์รถยนต์โตโยต้าจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตของเราสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ